สวัสดีครับนี่เป็นเวอร์ชัน110นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน เวอร์ชันนี้ ตัว detect หน้าจอผมตัดออกไปนะครับเป็นการตั้งค่าแบบ manual ครับผม สังเกตที่ปุ่มด้านล่างนี้ครับ Screen Setting คลิกขึ้นมา เจอกับหน้าต่างนี้ Pixel per PB นี่เราสามารถหาได้จากการที่เรา กด F11 ในเกม แล้วเราก็เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา เลือกไฟล์ Tracker ล่าสุด แล้วก็ซูมไปที่ Power Bar ครับ ตรงนี้คือกึ่งกลางพอดีนะครับ หรือ PB 0คือตรงนี้ เส้นสีแดงนี้คือ PB 0นี่คือ0 PB ตรงนี้ คือ1 PB 1ตรงนี้คือ2วิธีการหา Pixel per PB หรือว่าช่องแรกนี้ ดู มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เลขข้างหน้าคือแกน x แกน x คือแนวนอน นี่คือ x นี่คือ y แกน x คือไปทางนี้ครับ ตอนนี้ Pixel per PB เราคือ PB ที่0 PB คือ ตรงนี้คือ640 640ตรงเส้นดำนี้คือ1 PB เท่ากับ712 พิกเซล712ตรงนี้คือ7 8 4เมื่อเราเอาเลข1 PB คือ712ลบกับ0 PB คือ640จะเท่ากับ72คือ72พิกเซลต่อ1 PB ที่2 2 pb คือพิกเซล784ลบกับ ที่0 pb คือ640จะเท่ากับ144หาร2ก็จะเท่ากับ72เท่ากัน ให้เราค่าเอานำค่า72มาใส่ช่องพิกเซล per pb ครับ ทีนี้ตรงกลางบอล ผมย้ายฝั่งนี้ ตรงกลางบอลผมจะเอาเมาส์คลิกที่ลูกกอล์ฟครับ คลิกตรงกลาง ตรงไหนคือตรงกลางคือตรงที่คลิกแล้วมันไม่ขยับลูกกอล์ฟไม่หมุนครับอย่างเนี้ยถ้าเราคลิกไม่อยู่ตรงกลางจะมันจะหมุนอย่างเนี้ย ผมเลือกอยู่ตรงกลาง อันดับแรกผมจะหาแกน x ก่อน แกน x คือแกนแนวนอนนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะคลิกตรงนี้แกน y นิ่งอยู่ที่848ผมจะขยับแกน x ตอนนี้แกน x อยู่ที่429ผมขยับออกไปทางขวา1พิกเซล430แกน y ยังเท่าเดิมนะครับ คลิกดูมันยังไม่ขยับ ทีนี้ผมไปที่431แกน x มันเริ่มขยับแล้ว โอเคมันไม่ขยับที่430 430ไม่ขยับ429ไม่ขยับ428ไม่ขยับเท่ากับว่ามันไม่ขยับอยู่3พิกเซล คือ428 429 430ผมจะเอาพิกเซลตรงกลางคือ429เนี่ย เห็นไหม428ไม่ขยับ430ไม่ขยับ429ก็ไม่ขยับผมเอาพิกเซลตรงกลางนะครับ เพราะว่า ดูตรงใน Paint นี่คือกลางรูป ใช่ไหมตรงนี้ พิกเซล3พิกเซลซ้ายขวาอย่างเงี้ย นี่คือตรงกลางรูป มันจะมาตัดกันที่พิกเซล429คือตรงนี้ ต่อไป ผมจะทำแกน y ตอนนี้แกน x เราไม่ขยับที่429นะครับ ผมเอาเมาส์มาจ่อที่แกน x 429แล้วผมจะขยับขึ้น ตอนนี้มันเป็นแกน y อยู่ที่848ผมขยับขึ้นเป็น847แกน x ให้เป็น429นะครับขยับ เปลี่ยนทางขวาหน่อยนึง846ลูกไม่หมุน 845ลูกหมุนขึ้นแล้ว แสดงว่ามันนิ่งที่846แล้วก็เลื่อนลงมา847ลูกไม่ขยับ เพิ่มมาอีกเป็น848ลูกไม่ขยับแสดงว่าพิกเซลที่อยู่ตรงกลางลูกคือ แกน y นะครับคือ847ผมใส่847 847 47โอเค แกน y คือแกนนี้ครับ นี่คือแกน y แกน y คือกลางลูกอย่างนี้ อันเนี้ยเส้นยาวคือพิกเซลที่847อันนี้846เส้นนี้845คือ3พิกเซลแกน y เนี่ยมันคลิกยังไงก็ไม่ขยับแต่ผมเอา พิกเซลที่อยู่ตรงกลางคือ848ตรงนี้848ผมเอามาใส่ในโปรแกรม847อ่ะเป็น847แล้วผมก็กดเครื่องหมายถูก ปึ๊บ เลขมันจะวิ่งลดลงไปถอยหลังลงไปเราอย่าเพิ่งตกใจ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ ต่อไปคือ pixel per spin อันนี้เราต้องมาหานะครับว่า หน้าจอเรา ขนาดทีวีเล็กนะทีวีใหญ่ใช้ โปรแกรมตัวนี้ได้แต่ไม่แม่นเราต้องไปหาค่าเอาเอง เพราะว่าพิกเซลมันมีการก้ำกึ่งกันทั้ง spin ทั้งทีวีเลยพิกเซลมันจะไม่อยู่ตรงจุดตรงจุดตรงจุด pixel per spin คือ spin หนึ่งอ่ะลูกมันขยับลูกกลมๆสีน้ำเงินเนี่ยขยับลงมากี่พิกเซล ต่อหนึ่ง spin ตัวอย่างเช่นถ้าผมใส่2พิกเซล สมมุตินะผมใส่2พิกเซล save ทีนี้ดูหน้าจอโปรแกรมนี้ครับผมใส่ ค่า spin เป็นติดลบติดลบนี่คือ spin หลัง-10ผมกด go เมาส์มันจะ warp มาตรง กลางลูกเห็นไหมครับ แล้วผมคลิกเมาส์ที่หนึ่งที่ปึ๊บ คลิกอีกทีหนึ่งปึ๊บอย่างนี้คือ spin 10ดูการตั้งค่าใหม่ครั้งหนึ่ง ตั้งค่าเป็น พิกเซล per spin เท่ากับ2เห็นไหมผมคลิกแล้วตรง spin 10พอดี รู้ได้ไงว่าตรง spin 10เดี๋ยวเราไปดูกันใน Paint ครับ นี่คือใน Paint นี่ครับ ขีดสีฟ้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้ มันจะมาทับเส้นข้างล่างนี้พอดีนี่คือ spin 10ขีดนี้มันจะมาทับเส้นกึ่งกลางลูกบอลพอดี เส้นด้านล่างนะครับ อย่างนี้คือ spin 10เราตั้งค่าถูก ถ้าเราตั้งค่าไม่ถูกจะเป็นยังไงสมมติผมใส่ pixel per spin ไป1กด save แล้วผมกด spin 10อย่างนี้นะครับ แล้วผมกด go ปึ๊บพอเมาส์มันวับมาผมคลิก1 2เห็นไหมครับมันไม่ได้อยู่ที่10ทีนี้ผม ลองไปที่ spin 0 spin 0 curve 0นะครับกด go
ลูกหยุดนิ่งอย่างนี้คือตั้งค่าถูกครับ
ส่วน PB อย่างเงี้ยถ้าเราจิ้มเห็นไหมด้านล่าง PB ขึ้น 0.00 ผมขยับมาที่1 PB 1.00 2 PB 2.00 3 PB 3.00 แล้วก็4 PB 4.00 อย่างนี้คือเราตั้งค่าถูกแล้วไล่ไปถึง5 PB นะ แล้วเวลาเราออกลายเราออกได้ยาวขึ้นอีก ยิ่งถ้าเราเล่นจอวายแล้ว จอมันจะกว้างขึ้นเราสามารถออก PB ได้เยอะขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันนี้ใช้ได้แค่ ขนาดของ power bar เล็กคือไม่ต้องติ๊กถูกอย่างนี้คือ power bar ใหญ่หรือ PB ใหญ่ต้องติ๊กถูก แต่โปรแกรมนี้ห้ามติ๊กถูก ส่วนขนาดจออย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย อันนี้ใช้ได้หมดเลยจอ Y เนี่ยมีกี่อันใช้ได้หมดเลยครับแต่ว่า ตรงนี้ห้ามติ๊กนะครับห้ามเป็น PB ใหญ่ใช้ได้เฉพาะ PB เล็กเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งวิธีการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆย้อนกลับไปดูได้ในคลิป การติดตั้งและใช้งานเวอร์ชัน 109 นะครับเวอร์ชันนี้แค่มาอธิบายตัวนี้ที่ปรับปรุงใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ